ชินบัดดี้ไฟท์พลังแห่งกาลเวลาสุดแกร่ง และการกลับมาของบัดดี้ยอดนิยม พร้อมให้สะสมแล้ว บัดดี้ไฟท์ Perfected Time Ruler กล่องละ 900 บาทเท่านั้น หาซื้อได้แล้วที่ร้านการ์ด และ www.kissandkai.com ดราก้อนตัวใหม่พร้อมลงสนามแล้ว ไม่ว่าจะเป็นเทพแห่งปัญญาและความหวัง God Cross Astrologia เทพแห่งกาลเวลา Time Ruler Dragon เทพแห่งความร้อนแรงและสายสัมพันธ์ God Agito พร้อมการ์ดใบใหม่ล่าสุดจาก Sea World Revival Buddy ก็ยกขบวนมาอีกเพียบ เสริมพลังให้กับการ์ดยอดนิยมจากอนิเมะภาคก่อนๆ ราชันเพลิงสี่เขา เบิร์นโนวารีบี ดูเอลซีเกอร์ เทมเปสเอนฟอร์เซอร์รีบี จอมมารแอสโมไดรีบี มังกรเทพดารา โซดิแอครีบี นาโนแมชชีนนินจาสกิคาเงะรีบี พิเศษมีสุ่มการ์ดเรืองแสงสุดพิเศษทุกกล่อง ซื้อสินค้าการ์ดเกมแบบออนไลน์ได้ที่เว็บไซต์ kissandkai.com และสามารถรับชมแอนิเมชันชินบัดดี้ไฟท์ได้ที่ YouTube ช่อง Kiss and Card Channel